สคริปต์ภาษาไทย AZ Auto Review Welcome back ยินดีต้อนรับทุกคนกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เรามีโอกาสพิเศษที่จะพาไปทำความรู้จักกับเครื่องบินขับไล่ฝึกโจมตีเบาเวอร์ชันอัปเกรดล่าสุดที่หลายคนรอคอย นั่นคือ 2026 ดอร์นิเยร์ อัลฟ่าเจ็ต ทีเอช อัปเกรด รุ่นปรับปรุงที่กองทัพอากาศไทยใช้และพัฒนาต่อยอดขึ้นมาใหม่สำหรับอนาคต ซึ่งบอกได้เลยว่ามีการปรับเปลี่ยนทั้งภายใน ภายนอกสมรรถนะการบินรวมถึงมูลค่าการจัดหาและราคาที่น่าจับตามอง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน ดอร์นิเยร์ อัลฟ่าเจ็ต ทีเอช เวอร์ชัน 2026 ยังคงรักษาโครงสร้างหลักที่โด่งดังมาตั้งแต่ยุค 70S แต่ในรุ่นอัปเกรดนี้มีการปรับปรุงให้ดูดุดันและล้ำสมัยมากขึ้น โครงสร้างอากาศพลศาสตร์ได้รับการปรับแต่งใหม่เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นในการบินระดับต่ำและการโจมตีเป้าหมาย เครื่องบินถูกทาด้วยสีเทาเข้มสไตล์ steel matte ที่ช่วยลดการสะท้อนเรดาร์และทำให้ดูทรงพลัง เส้นสายของปีกถูกปรับให้มีมุมกว้างขึ้นและรองรับอาวุธปลายปีกได้มากขึ้น จุดเด่นด้านหน้าของเครื่องคือเรดาร์อัปเกรดที่ฝังในจมูกเครื่องบินและไฟนำทางเลดดีไซน์ใหม่ที่เพิ่มความล้ำสมัย เวลาเครื่องจอดบนลานบินจะให้ความรู้สึกทั้งหรูหราและดุดันในเวลาเดียวกัน ในมุมมองด้านหลัง ดอร์นิเยร์ อัลฟ่าเจ็ต ทีเอช 2026 มาพร้อมท่อไอพ่นคู่ที่มีการปรับปรุงใหม่เพื่อเพิ่มแรงขับและประสิทธิภาพการเผาไหม้ เสริมด้วยการออกแบบครีบหางคู่ที่คมชัดและมั่นคงมากขึ้น ขณะที่ปีกหลักยังคงขนาดกระทัดรัดแต่สามารถบรรทุกอาวุธได้มากกว่าเดิม นี่คือจุดที่ทำให้เครื่องรุ่นนี้เหมาะสมทั้งสำหรับการฝึกขั้นสูงและปฏิบัติการจริงในสนามรบ เมื่อพูดถึงภายในห้องนักบินการเปลี่ยนแปลงนั้นชัดเจนและน่าตื่นตาตื่นใจอย่างมากคอกพิทของ ดอร์นิเยร์ อัลฟ่าเจ็ต ทีเอช 2026 ถูกยกเครื่องใหม่ทั้งหมดจากระบบเก่าเข้าสู่ยุคดิจิทัลเต็มรูปแบบ นักบิน 2 ที่นั่งเรียงแบบตันเดมสามารถเข้าถึงจอแสดงผลมัลติฟังก์ชันขนาดใหญ่ที่ให้ข้อมูลครบถ้วน ทั้งเรดาร์การนำร่องระบบอาวุธและการติดต่อสื่อสารระบบ HUD หรือ Head Up Display มีความคมชัดสูงพร้อมโหมด Night Vision ที่ทำให้การบินกลางคืนปลอดภัยขึ้น เบาะที่นั่งแบบใหม่เป็น Ejection Seat รุ่นล่าสุดจากยุโรปที่มีความปลอดภัยสูงขึ้น ระบบควบคุมการบิน Fly by Wire ก็ถูกติดตั้งเพิ่มเข้ามาเพื่อให้เครื่องตอบสนองต่อคำสั่งได้ไวขึ้นและแม่นยำยิ่งกว่าเดิม สำหรับสมรรถนะการบิน ดอร์นิเยร์ อัลฟ่าเจ็ต ทีเอช 2026 สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณแมท 0.95 ถึงแมท 1 ใกล้ความเร็วเหนือเสียงขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบฟานคู่รุ่นอัปเกรดที่ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นและทนทานต่อการใช้งานหนัก สามารถทำรัศมีปฏิบัติการได้ไกลขึ้นกว่า 2,500 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางทาง จุดนี้ทำให้ไทยมีศักยภาพในการใช้เครื่องเพื่อทั้งการฝึกนักบินรบรุ่นใหม่และภารกิจโจมตีเบาในพื้นที่ที่ซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านอาวุธ อัลฟ่าเจ็ต ทีเอช 2026 รองรับทั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้นและระเบิดนำวิถี GPS รุ่นล่าสุดสามารถติดตั้งจรวดปล่อยนำวิถีระยะใกล้ AIM 9X รวมถึงระเบิด Smart Bomb JDAM ได้อย่างยืดหยุ่นที่สำคัญยังมีระบบอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการรบกวนเรดาร์และระบบป้องกันตนเองแบบใหม่ที่ช่วยให้เครื่องบินมีความอยู่รอดสูงขึ้นในสมรภูมิจริง สำหรับราคาหรือมูลค่าในการจัดหานั้น แม้จะยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่การอัปเกรดหนึ่งลำคาดว่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 20-25 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับการจัดหาเครื่องบินขับไล่ใหม่ทั้งลำ ราคานี้รวมการอัปเกรดโครงสร้าง ระบบอาวุธและอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูงทั้งหมด ถ้าหากกองทัพอากาศไทยจัดหาเพิ่มในจำนวนมาก ราคาต่อหน่วยก็อาจถูกลงไปอีก ดังนั้น ดอร์นิเยร์ อัลฟ่าเจ็ต ทีเอช 2026 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินฝึกที่ถูกปรับปรุง แต่ได้ก้าวเข้าสู่ระดับใหม่ที่พร้อมใช้งานจริงในสนามรบ ด้วยดีไซน์ที่ดุดันภายในที่ล้ำสมัยสมรรถนะที่มั่นใจได้ และราคาที่สมเหตุสมผลถือเป็นเครื่องบินที่ยังคงบทบาทสำคัญสำหรับกองทัพไทยในอีกหลายปีข้างหน้า และนี่คือการรีวิวแบบเจาะลึกของเราเกี่ยวกับ 2026 ดอร์นิเยร์ อัลฟ่าเจ็ต ทีเอช อัปเกรด หวังว่าทุกคนจะได้เห็นถึงการพัฒนาและคุณค่าของเครื่องบินรุ่นนี้ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆจากช่อง AZ AutoReview แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ